ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นการจับชุดคู่โต๊ะสามตัวบนนะครับ สูตรที่เจ็ดกับสูตรที่ห้านะครับ ก็เป็นสถิตินะครับ ยกมาทั้งหมดสี่งวดนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดสิบหกกันยายนนะครับ สิบหกกันยายนนะครับก็ ชุดคู่โต๊ะนะครับสี่ชุดนะครับ หนึ่งสองนะครับเข้านะครับ ออกแปดหนึ่งสองนะครับงวดนี้นะครับสิบหกตุลานะครับก็ได้สี่ชุดนะครับ เลขที่เข้าคือชุดคู่โต๊ะศูนย์สองนะครับก็ออก สองศูนย์สองนะครับ แล้วก็สิบหกตุลานะครับ หกสี่นะครับเลขที่เข้าก็เป็นเลขสี่หกนะครับ ออกสี่สี่หกนะครับ งวดล่าสุดนะครับสิบอ่าหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เลขห้าหนึ่งนะครับก็ไปเข้านะครับ สามตัวบนออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ ก็งวดนี้นะครับเป็นงวดสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็สำหรับนะครับพี่ๆท่านไหนที่พลาดชมนะครับคลิป คู่โต๊ะนะครับผมจับให้ก่อนหน้านี้นะครับสอง สูตรข้อมูลนะครับ ก็ไปรับชมย้อนหลังได้นะครับ ก็มันมีตัวเลขนะครับมีตัวเลขที่ตรงกันนะครับชนกันด้วยนะครับในชุดชนนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายแล้วกันเดี๋ยวผมจะ นำมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ ฝากนะพี่ๆทุกท่านนะครับ หากชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับไปดูนะครับชุดนี้นะครับสูตรที่เจ็ดกับสูตรที่ห้านะครับเลขวิ่งนะครับ สูตรที่เจ็ดนะครับ เลขวิ่งนะครับได้เลขแปดเจ็ดนะครับ สูตรที่ห้านะครับได้สองหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมยกมาสองชุดนะครับ แปดเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ แปดเจ็ด สองหนึ่งนะครับ ก็นำมาจับเข้าชุดนะครับ จับเข้าชุดก็จะได้เป็นเลขนะครับ แปดสองครับ แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดสองแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ผลออกนะครับผลออก ออกอะไรนะครับก็รอติดตามนะครับงวดสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ชุดนี้นะครับสูตรเจ็ดกับสูตรห้านะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูนะครับ ชุดคู่โต๊ดนะครับที่ผมจับให้นะครับในชุดก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีชุด นี้นะครับผม คนละชุดนะครับนี่นะครับเอาออกนะครับ อ่านี่นะครับชุด ชุดนี้เป็นสูตรที่สี่นะครับ สูตรสี่กับสูตรห้านะครับ ชุดนี้สูตรเจ็ดชนกับสูตรห้านะครับ ไปดูกันนะครับ ชุดนี้นะครับ เอาสามงวดล่าสุด สามงวดล่าสุดก็จะเป็นชุดนี้นะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองนะครับชนหนึ่งหนึ่งชนนะครับ ศูนย์สองศูนย์หนึ่งชนนะครับ ก็เข้าชุดโต๊ะศูนย์สองนะครับงวดนี้นะครับออกสองศูนย์สองนะครับ งวดต่อมานะครับ หกสี่นะครับห้าสี่นะครับ หกสามห้าสามนะครับ ชุดที่ชนนะครับจะเป็นชุด หกสี่กับหกสามนะครับสองชุดนะครับ หกสี่หกสามนะครับส่วนชุดเจ็ดสี่เจ็ดสามไม่ชนนะครับ ห้าสี่ห้าสามไม่ชนนะครับ ก็เหลือสองชุดนะครับชุดโต๊ดนะครับ ก็จับได้เป็นเลขสองชุดเลยนะครับถ้าใครจับนะครับ วันนี้ก็ออกสี่สี่หกนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็ หกหนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ก็ชนนะครับสองชุดอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเลขห้าหนึ่งกับห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ชนนะครับก็ออก เก้าห้าหนึ่งนะครับ ถ้าจับดีๆนะครับสองชุดชนนี้นะครับได้เลขสองชุดเท่านั้นนะครับ ก็งวดนี้นะครับมาดูกันนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ชุดนี้นะครับสูตร สูตรสี่สูตรห้านะครับชนได้เลข แปดสองนะครับแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ สูตรเจ็ดสูตรห้านะครับ ชนได้แปดสองแปดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะครับปรากฏว่านะครับชนนะครับ สี่ชุดนะครับ นั่นหมายความว่านะครับเลขชุดคู่โต๊ะนะครับ งวดสิบหกพฤศจิกายนครับที่มีโอกาสนะครับมากๆเลยนะครับ ก็เป็นสี่ชุดนี้เลยนะครับ แปดหนึ่งแปดสองนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปจับ ชนสามตัวบนให้ด้วยนะครับ จับจากชุดเลขวิ่งนี้เลยนะครับ ก็มีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่จับมานะครับชนกันก็จะเป็นชุดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ชุดคู่โต๊ดนะครับ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ จับชนได้ศูนย์สองนะครับ สี่หกนะครับชุดคู่โต๊ดเข้านะครับอันนี้วิ่งเก้านะครับออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ชุดคู่โต๊ดสี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับชอบชุดไหนนะครับ นี่นะครับผม สามชุดนะครับ ก็จะมีตรงกันจะเป็นชุดด้านล่างนะครับสองชุดนี้นะครับ ที่ตรงกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็นะครับ ก็ดื้อนะครับผมก็หากชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสรุปชุดสามตัวบนให้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ งวดนี้นะครับก็แอดมินตั้งใจทำมากๆนะครับ เป็นงวดแรกนะครับที่นำมาคัดนะครับให้พี่ๆสมาชิกเน้นๆเลยนะครับ หลังจากที่นะครับหายไปนานนะครับผมเนื่องจากติดภารกิจนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามชุดสามตัวบนกันนะครับ จะจับได้ชุดไหนนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ วันนี้นะครับผมตั้งใจทำนะครับ ก็อีกหนึ่งคนตั้งใจก็คือ เป็น อาการนะครับตั้งใจจะทำ เลขนะครับ ถ้านะครับสมมติเลขออกนะครับ ในชุดที่ผมคำนวณนะครับผมก็จะ นำเงินนะไป ทำบุญนะครับผมเป็นบุญประจำปีนะครับบุญทอดกฐินนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากร่วมทำบุญนะครับก็ เดี๋ยวเราค่อย คุยกันนะครับหลังผลรางวัลออกงวดสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ก็ถ้าออกในชุดนี้นะครับก็ ร่วมนะครับ อนุโมทนานะครับหรือว่าทำบุญร่วมกับแอดมินได้นะครับ หรือว่าถ้าหากไม่ออกในชุดนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราก็ลุ้นกันใหม่ในงวดต่อๆไปแล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเช่นเดิมนะครับ ไม่อยากพลาดชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับช่องไลฟ์สายหวยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ